ที่ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง คล้ายวันซึ่งราชสมภพศพสมัย องค์พระราชินีนาถของชาติไทย ทรงเป็นใหญ่ในบรรดาแม่สากล ทรงเป็นแบบการสร้างสรรค์อันประเสริฐ ทรงเป็นเลิศ ทรงแผ่เผื่อ เกื้อก่อผล แก่ประชาทั่วล่าโลกยังยินยน ทั่วสากลสดุดีทุกวี่วัน ถวายพระพรตอนวันคล้ายราชสมภพ ขอทรงศพทรงสุขเกษมสันต์ เจริญชนยืนยิ่งอยู่คู่ราชัน เป็นมิ่งฝันแก่ประชาทั่วธานี ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุนทรเข็มนาค นายกเทศมนตรีตำบลหนองแค พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และประชาชนตำบลหนองแค